สวัสดีนานานักตกปลานะครับ ก็ วันนี้ แม่น้ำน้อยครับ ลองเปลี่ยนหมายขี่ขึ้นเหนือจากบ้านมาประมาณ สามกิโลกว่าเนาะนะพี่เนาะ ก็มาสายตีอยู่หน้ากระชังเขานะครับ ดีบ้าน ขออนุญาตหน้าบ้านเขาแล้วเขาให้ลงนะฮะ ลงไปเจ็ดคันแล้วครับ สองคน ตรงนี้รู้สึกว่ากระแสน้ำจะแรงกว่าทางบ้านเราครับตีไปสายลู่ไปท้ายน้ำเลย น่าจะเป็นงานยากอีกแล้วครับ ไม่เคยเจองานง่ายเลยครับของเรา น้ำแรง แล้วก็เป็นร่องที่ รับผักตบพอดีต้องคอยเดินกดคันกันอยู่ นะครับมาแล้วครับลงแล้ว สู้ต่อ ตอนนี้ก็ กี่โมงเอ่ย สิบโมงยี่สิบห้าฮะ สิบโมงยี่สิบห้านาที ออกสายแล้วนะครับวันนี้ก็ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับไป เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปลุ้นกัน นู่นฮะนบีทมีอาการนะฮะ มีขย่มนะครับนั่งไกลก็ นั่งไกลก็โอกาสพลาดสูงติดแล้วมั้งหมด หมด อ่ะอยู่สินะมีเถียงนิดๆนะ นาทีนี้ต้องเก็บแล้วล่ะกำมงกำมังโอ้กำมังตัวดีจังวะ หมด
วัดวัด ดูปลาตัวเบ็ด
โอ้โหมันหมูเต็มปากเลย
วัดวัดเลย
มันไซส์ดีมากเลย
มีกระชังมาปะน่ะ
มีครับมี
ผมไม่ได้เอามาเลย
ยี่สิบนาทีแรกครับมีตัวแล้วนะ กำลังไซส์ดีอยู่ แต่ว่าปัญหาก็คือผักตบที่มันวิ่งเข้าตลิ่งนะครับต้องคอยยกสายหลบกัน จะท้อกันตรงนี้นะครับ ไปครับมาแล้วเราก็ลุ้นต่อ
กระมังเหรอพี่
เดี๋ยว เขียวช่วยได้ โอ้ยปลากระมังมานี่มันลากโหดจังอะ
ธรรมดาพี่
เห็นมันลากออกอย่างงี้ แอดแล้ว หรือว่าโดนปลาใหญ่เลย แสดงว่า ผมกลืนไม่นาน บอกไม่วัดสักทีลากแม่งเลย ก็ ชั่วโมงแรกฮะปากกาอ่าปลากระมังไปคนละตัวนะครับกระมังไซส์สักฝ่ามือนะฮะ หมายนี่ถ้าตั้งใจตกปลาเก็ดกันจริงๆน่าจะสนุกนะครับ เอาครับ เรารอกันต่อ มาแล้วคนละแต้ม อยู่ในกระเป๋าและอุ่นๆรอปลาใหญ่กันครับ
มาเรื่อยๆครับพี่
เกี่ยวซ่าถ้าจะ work กว่านี้ โดนแต่อีแน่เลย ใช้เหยื่อติดไปหลายๆแบบดีนะ
ใช่
วันนี้ขนมปังไม่เอาก็ยังโดนอีเขียวซ่า ชั่วโมงแรกก็ ชั่วโมงกว่าครับเป็นการเก็บปลาเก็ดปลาเล็กนะครับ ยังไม่เจอปลาใหญ่เข้ามานะฮะก็เหมือนตีอ่อยไปเรื่อยๆฮะ ก็มีตอบสนองดีนะครับแต่ว่ายังเป็นปลาเล็กอยู่ อากาศตอนนี้ร้อนมากนะครับน่าจะมีใกล้ๆแต่แต่ สี่สิบองศาครับ แล้วก็หมุน หลบแดดไปเรื่อยๆครับ มีว่ามีร่มไม้บ้างอะไรบ้างครับ อากาศดูเหงื่อซึมตลอดแล้วเนี่ย ใครที่มาตกแม่น้ำช่วงนี้นะครับมาหาหมายดิบๆแบบนี้ ร่างกายพักผ่อนมาให้พอนะครับทำร่างกายพร้อมเตรียมร่มเตรียมอะไรมา น้ำดื่มอะไรต่างๆเตรียมมาให้พร้อมเป็นลมเอาง่ายๆเลยอากาศแบบนี้ครับ ขนาดมีน้ำมาพร้อมๆนะผมปากซีดปากสั่นนะนั่งผูกเบ็ดไปด้วยปั้นเหยื่อไปด้วยอากาศร้อนจริงครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะฮะเข้าสู่ช่วงเที่ยงแล้วตอนนี้เที่ยงกว่าๆก่อนเย็นเผื่อจะได้ปลาใหญ่สักตัวนึงนะฮะไปครับลุ้นต่อ โอ้ยพันลากขนาดนี้ไม่พันอ่ะ
อยู่ไหม
ไม่อยู่ โอ้โหลากโหดด้วยนะ เฮ้ยอยู่อยู่อยู่วิ่งเหรอ
ว่าซ้ำเปล่า
เฮ้ยไม่ทันจริงเหรอ โอ้โหตัว
ปลาอะไร
ได้เสียงลากเมื่อกี้
ได้ยินได้ยินจนถึงถึงลุกมานี่
แล้วมันกินไอ้ปังร้อยพวงอ่ะเวทเราก็นึกว่าปลาใหญ่ โอ้โห ต้นข้าว ยี่ห้อเดียวกันเลย ปลาสร้อยนกเขาที่นี่มัน ตัว ค่อนข้างใหญ่เลยนะ สำหรับปลาสร้อยนกเขานะ นะครับบิดกินตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ ผมตีจุ๊บทิ้งไว้ไม้หนึ่งนะครับเป็นปังร้อยพวง แล้วก็เอาปังปั่นหุ้มตะกั่วตีทิ้งไว้ ตีแพะป่า ผมมันลากวิ่งยาวเลยแป๊บผมก็หลงดีใจเมื่อกี้วิ่งไปวัดถอยหลังเลยกะว่าปลาใหญ่แน่ ที่ไหนได้ครับโดนสร้อยนกเขา กูจะปลาที่นี่ดึงแรงมากนะ ดึงเหมือนปลาใหญ่แล้วนั่งอยู่ โยนโทรศัพท์เลยเมื่อกี้วิ่งไปกะว่าได้ปลาใหญ่แล้ว กลายเป็นปลาสร้อยไป เอาครับหาต่อ เริ่มเที่ยงแล้ว เผื่อมีอะไรให้ตื่นเต้น ไปครับ โดดเดี่ยวแล้วครับวันนี้อยู่คนเดียวแล้วนะบีท ต้องรีบไปดูงานแล้วนะครับ อยู่ไม่จบทริปไปแล้วงานยุ่งนะครับก็ ตอนนี้บ่ายโมงนะฮะ เดี๋ยวผมคนเดียวเฝ้าต่อไปครับ เหงาเลยทีเนี้ย ปลาก็มีเรื่อยๆนะฮะแต่ว่ายังเป็น ปลาเล็กอยู่นะฮะก็ เดี๋ยว รออีกสัก พักหนึ่งครับเผื่อ ปลาใหญ่น่าจะเคลื่อน เดาๆเอานะฮะ ออกมาแต่ละครั้งเราก็หวังจะโดนปลาใหญ่นะครับเพราะว่าเวลาตกละน้อยนะฮะ อย่างวันเนี้ย หัวใจจะวายเลยนะ โดนปลาเล็กลากยาวเลยเราก็นึกว่าโดนปลาใหญ่แล้วไปดูอ้าวเป็นปลาน้อย เอาครับหากันต่อครับ ตอนนี้เราย้าย เบ็ดไปไว้บาร์ล่างหมดแล้วนะฮะอ่ะเพราะว่า ถ้าตั้งบนบาร์บนนี่ ไม่เป็นอันตกแน่ครับ ห้านาทีหยิบสายที ห้านาทีขยับทีสิบนาทีขยับทีเพราะว่ามันโดนผักตบตลอดเลยครับ เว็บบาร์ล่างก็ค่อยยังชั่วครับ ไม่ค่อยโดนสายเท่าไหร่แต่ก็ยังโดนอยู่ครับถือว่านานๆโดนทีไม่ต้อง ขยับคันอยู่ตลอด ฮะตกปลาก็อย่างเงี้ยครับต้อง ขยันสู้กันนะทุกทางครับอุปสรรคเยอะ เอาครับดูกันต่อ นั่นแหละครับ หรือไหลมาทีก็ กอบานๆทั้งนั้นเลยครับมาต่อเนื่องกันสี่ห้ากอบางทีก็ หรือ คิดว่าพ้นสายไปแล้วก็ชวยเข้ามาโดนสายเรา นะทุกการตกปลาก็จะมีอุปสรรคตลอดนะฮะ ไม่เรื่องนู้นก็เรื่องนี้ให้เราได้แก้อยู่เสมอ บางทีอยู่ห่างๆเรานึกว่าพ้นนะครับแต่ว่าลากเขาลึกมาก็เกี่ยวสายเราไปหมดเลยนะครับบางที เนี่ยครับมัน ป่าแม่น้ำมันก็จะต้องเป็นอย่างนี้ครับตกแม่น้ำน้ำไหลนะฮะก็จะมีปัญหาเรื่องของตบตลอด นะครับสู้กับมัน นะฮะ ติดแล้ว น่าจะอยู่กันเป็นฝูงเลยครับปลาสร้อยนะฮะ เรายังหนีไม่พ้นเลยนะฮะ กี่ไม้กี่ไม้ยังโดนปลาเก็ดอยู่นะฮะนะครับรอปลาใหญ่กันต่อไป ตอนนี้ก็สองโมงกว่าแล้วนะฮะ ยังไร้วี่แววโทฟี่ครับยังไม่โดนปลาใหญ่เลยเรายังกี่ไม้กี่ไม้ก็ยังเป็นปลาสร้อยอยู่นะฮะ ปลาสร้อยบ้างปลากระมังบ้างครับ แดดที่นี่สุดๆเลยครับตอนนี้ขนาดนั่งในร่มนะครับเหงื่อแตกหน้าดำหมดเลยครับตอนนี้ แม่น้ำน้อยตอนนี้ก็ ถือว่าอากาศร้อนมากนะครับดูหมายถ้าไม่มีร่มนี่มีสิทธิ์เป็นลมได้เลย เอาครับ สู้กันต่อไปครับเหลืออีกสักสามชั่วโมงได้วันนี้ผมจะสู้ถึงห้าโมงครึ่งนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวเสร็จแล้วต้องขี่รถกลับลพบุรีแล้วเตรียมทำงานพรุ่งนี้ เอาครับลุย เหมือนเดิมนะคันริมปลาเล็กน่าจะติดแล้วนะฮะ ไปเก็บ อะไร <laughs> รอบนี้เป็นปลิงปลากระมังนะฮะรอบนี้ <laughs> ก็ยังเป็นปลาเก็ดเรื่อยๆอยู่นะฮะยังไม่เจอปลาใหญ่นะฮะ เก็บไปเรื่อยๆครับเพลินดี เดี๋ยวโทฟี่ต้องเข้าครับรอเวลา ตอนนี้สามโมงนะฮะสามโมงเย็นแล้ว เราก็ยังเก็บปลากระมังปลาสร้อยไปเรื่อยๆฮะ ยังไม่มีทีท่าว่าปลาใหญ่จะมาดึงเลยนะฮะแต่ว่าถ้าถามถึงปลาเข้าไหมถ้าไม่ซีเรียสเรื่องไซส์ถือว่าเป็นหมายที่ปลาเข้าดีหมายหนึ่งเลยนะครับ แต่ว่าเป็นปลาที่ยังไม่ไซส์เท่าไหร่นะฮะ ก็ตกเพลินอยู่นะครับ แต่อากาศร้อนมากครับวันนี้ครับ ต้องต้องต้องบอกว่าอากาศร้อนสุดๆเลยวันนี้อบอ้าวมากครับ เอาครับเราเหลือเวลาอีก สองชั่วโมงนิดๆนะฮะ ไปลุยกันต่อ อืม นี่มันดงปลากระมังใช่ไหมเนี่ย ดูว่ากระมังล้วนๆเลยครับเนี่ยกระมังกับปลาสร้อย โอ้วันนี้สงสัยจะไม่โดนปลาใหญ่นะ <laughs> ดูแล้ว เดินวัดกี่ทีก็เขาทางนั้นเลยนะ ก็ ชั่วโมงท้ายๆนะผมเริ่มไม่ได้กดอัดคลิปแล้ว เพราะว่า ไปวัดก็รู้ว่ายังไงก็ปลาเก็ดปลากระมังนะมันก็ไม่ได้ปลาไซส์อะไรไม่ได้น่าตื่นเต้นนะก็ เรียวๆกันไปเลยครับคลิปนี้ก็ทำให้เห็นกันไปเลยว่าเราไม่ได้ประสบความสำเร็จทุกคลิปนะครับมันก็จะมี fail บ้างอะไรเงี้ย บางทริปก็เราไม่ได้โดน trophy หรอกเพราะว่า จะให้โดนปลา size big ทุกทริปมันก็คงจะยากนะครับ ก็ เราใช้เบ็ดตกปลานะฮะ ไม่ <laughs> ได้ใช้คาถานะฮะก็ สมหวังบ้างผิดหวังมาบ้างครับบางทริปก็มีท้อบ้างอะไรบ้างธรรมดาเรื่องปกติแต่พอเรากลับไปทำงานแล้วก็ โหยหาการตกปลาอยากกลับมาพักผ่อนนะฮะ ก็ ธรรมดาครับทริปนี้ก็ คงจะเป็นทริปนั่งงงในดงกระมังนะฮะ วันหยุดหน้าครับกลับมาว่ากันใหม่นะครับมาตามหา trophy กันใหม่เนี่ยเสน่ห์ของการตกปลานะครับเราไม่ได้ได้ trophy ทุกทริป บางทริปเราก็ต้องไปปลาปลาเล็กบ้างอะไรบ้างอย่างน้อยแค่มีตัวก็อุ่นใจแล้ว ทริปนี้ก็คงจะเท่านี้ครับวันนี้ วันนี้เป็นวันที่ตกปลาแล้วรู้สึกล้ามากครับเป็นวันที่อากาศร้อนมากครับ ผมปกติเนี่ยเป็นคนขยันเปลี่ยนเหยื่อนะวันนี้ไม่เอาเลยแช่อย่างเดียวเลยก้อนหนึ่งมีสองชั่วโมงกว่าสามชั่วโมงครับ ร้อนจนแบบขนาดนั่งเฉยๆยังเหนื่อยนะอารมณ์เหงื่อเนี่ยซึมทั้งวันเลยดูหัว เอาครับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวทริปต่อไปก็ จะหาหมายดีๆมาฝากนะฮะหมายที่มันไปแล้วมีความสนุกนะฮะมีตัวให้ลุ้นนะฮะ ช่วงนี้ก็ยังไม่ว่างเท่าไหร่นะไม่ได้ออกไปหมายอ่างเก็บน้ำไม่ได้ไปหมายเขื่อนก็ แถวบ้านไปก่อนนะครับบางหมายก็คนดูนี่เบื่อเลยฮะไปซ้ำๆๆๆนะฮะ เอาครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมครับหน้ามาเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ